ว่าไงหมวยอิงว่าไง
ตัวน่ะตัวหาตัว
อะไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบเข้ามานี่เลยไม่ต้องหลบ
เอาอีกแล้วป้า
อะอะทำไม คุยกับแฟนเหรอ
Pe pa mo de mo ta tu pa mo de
อืม
อะหมวยอิงคุยกับ แฟนเหรอ
nga pa na tu nga pa na tu pu na tu pu
ว่าว่าไงนะ
tu kho na pa na
ฮะไม่เหมยอิงกินข้าว
อืม
tu kho tu bo bo
ยัง
แม่กินข้าวยัง
กินข้าวยังจ๊ะ กินข้าวยังเหมยอิง กินยัง
กินแล้ว
อ๋อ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 กินแล้วอ๋อชี้ให้ว่าออยให้กินแล้ว
อ๋อ อืม
รู้แล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
เออ อืมน่ารักนะเนี่ย แล้วไก่ไปไหน ไก่
ไก่ไปไหน
อะ ไก่ไปไหนไก่ที่ลูกลูกลูกนั่นให้เอาอยู่ไหนไก่อ่ะ
แม่ แม่
เขาถอนลิ้นออกไปแล้ว
อะ
ไก่ไปไหนไก่
ไก่อยู่ไหน
ไก่
กินทั้งคืนเลยถอนลิ้น
ไก่อ่ะ
ไก่
ออก
อะ
ไก่ไปไหนไก่ที่ทีบอะ
ไก่ไปไหนไก่กระตักกระตักอ่ะ
ไก่ไปไหน
ไอ้ทำท่ากระตักกระตักดิ
กระตากกระตากอะ
ท่ากระตัก
ไก่ไปไหน
ไก่ไปไหนปิดไก่
ไก่เราไปไหน
เอวอยู่นู่น
อ๋ออยู่นู่น
อ๋ออยู่นู่นอ๋อ เมื่อเช้ากินข้าวกี่ถาด กินข้าวอ่ะกินกินข้าวกี่ถาด
กินข้าวกี่ถาด กินข้าวกี่ถาด
ปวดท้อง ไม่อิ่ม
แต่เขาก็บอกนะว่าออยอ่ะให้เขาคือเขานี่เขา
อืม
อ๋อดู อ๋อกินแล้วจุกท้องมากเหรอเรากินเราเราเป็นคนที่กินน้อยไงนะ
อืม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 เออ
<laughs> เออใช่เรากินน้อยไง
น้อยไปเลย
น้อยไปเลยจุกท้องใช่ไหม อ๋อเหรอ
อืม
เออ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 
อืมอืม อืมได้ได้ลิ้นด้วยได้เป็นดอกแล้ว
แลบลิ้นเด้อ
อืมอืมอืม
เออ
อืมอืม
เออเออ
อ่ะอืม
อ่า
อิ่มแล้วนอนยังนอนยัง
เออ
นอนง่วงนอนยัง
อันนี้เราให้ เอฟ ซี แปลกันเองนะจ๊ะเราจะไม่แปลให้แล้วนะให้เอฟ
มาหาใครมาหาเท่าแก่เขาเรียกหมอปลาว่าเท่าแก่
ซีแปลเอง เออ เออเออ
อืม
มาหาหมอ
อืม
อ๋ออ๋อกินข้าวท้อง
เท่าแก่หาเท่าแก่
เรากินน้อยไปหน่อยนี่นะเขากินกันคนแค่ถาดสองถาดเรานี่ลอกกับสี่ถาดต่อวันนะกินน้อยไปหน่อย
อืมอืม
อืมอืมอย่างนี้สัญลักษณ์คือเขาชี้ชี้ออยนะคะว่าออยเอาข้าวเขากินนะเขาบอก
หมอหมอ เขาเรียกหมอว่า
อืม
อืม อืม เอาเอายิ้มหวานอีกด้วย
เอ๊ะเวลา
ยิ้มหวาน
เอ๊ะจะคุยกัน
โอ้โห
เองดูเขาคิดถึงลูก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 สาวไงเขาเห็นเด็กเออรุ่นรุ่นเขาจะนึกถึงลูก ลูกหลานนั่นแหละนะ
ไม่ค่อยส่งคลิปให้ลูก
แกขี้มูกอีกไม่สวยเลย
น่ารักเชียว
โอ้โหดูท่าแกขี้มูก
เดี๋ยวดู
อื้อหือ
เออ ไหนยิ้มหวานให้ยาย่าดูสิ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานก่อนเร็ว ยิ้มหวานหน่อยเร็วยิ้มไงยิ้มหวานอ่ะ
ยิ้มมายิ้มยิ้ม ยิ้มหวานยิ้ม
ยิ้มหวานก่อนเร็วช่วงนี้เราไม่ได้คุยกันเลย
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานไม่ได้เช็ดปาก <laughs> ยิ้มหวานก่อน
แล้วหนังยางไปรัดที่ข้อมือทำไมนะแม่
อืม
เอาออกดิเต๋า
อืม
มือนู่น
เอาออกดิเอาออกดิ
เออหนังยางอ่ะ
เลือดเลือดไม่เดิน
เดี๋ยวเลือดไม่เดิน
เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วนเกินไป
อืม
เป็นข้อเลื่อนนั่นแหละเอาพันพันพัน
คุยนะคะคุยเอ่อเล่นกับทุกคนแล้วแต่คือว่า เอ่อฟังรู้มากไม่รู้มากแต่เราก็ ใช้วิจารณญาณเอานะเพราะว่า
ไม่ดื้อ ดื้อเป็นดื้อเวลาหิว
เป็นรอยหมดแล้วไปรัดไว้
ใช่ ถ้าอิ่มจะไม่ดื้อนะคะ ถ้าเขาดื้อเนี่ยคือว่ากินไม่อิ่มไงถ้าอิ่มแล้วก็จะเหมือนเด็กอ่ะ จะไม่กวนไม่อะไรนะคะ นิสัยกันอย่างนี้ง่าย อ่าก็ย่าก็ทำคลิปมาให้ลูกสาวนะคะผลลูกสาวได้ดูติดตามกันเนาะถึงแม่ก็ได้ดูใน
นี่ก็
คลิปบ้างนะคะ
ก็อะไรตอนนี้
อ่า
อ๋อ เป็นไง
คิดถึงลูกไหม
คิดไหมคิดถึงลูกเปล่า
คิดถึงลูกไหม
ฮะมาเองคิดถึงลูกไหม
อ่ะแม่
คิดถึงไหมลูกอ่ะ
มันก็จะเข้ากับกัน
อะ
บูทาน
อืมเหมยเหมยเองไหนไหนทำใหม่ดิมันมันเป็นยังไง
แกทำไมถ้าแกทำไม
เออถ้าแก่ทำอะไร
ฮะ
จะปอไม่ตาจะปอที่
เออเออเออทำไม
จะก็พี่ปอ
<laughs> เขาเรียก
ปอก็ก็
เดี๋ยวต้นไม้ต้นไม้
เขาเขาเขาเรียกอาจารย์หมอว่าเท่าแก่เท่าแก่เอาเข้ามาเอาตัวเราก็มันไม่ใช่น้อย มานี่
หงุดหงิดหงุดหงิดเท่าแก่ด้วยความหงุดหงิด
ไหนไหนทำท่าให้ดูที่ท่าอะไรเมื่อกี้ท่าอะไร ท่าไง
เออแกทำอะไรอะไรครับตูแล้ว
ให้ดูดิท่าอะไรเมื่อกี้
แกทำอะไร
ล้างหัวเหรอ
เออเมื่อกี้ท่าอะไร เออทำไม <laughs> เออ มันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
หันหันไปยิ้มดู
เออยิ้มดิมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงไหนไหนทำให้ให้ย่าดูดิ ฮะมันเป็นไง
อ่ะเท่าแก่ทำไม
เจ้าจะเจ้าเพียงกูนะพูดต้องกินนะ
เออเออ เออเออเออ
เท่าแก่มาเท่าแก่มา
เท่าแก่มาเออแล้วไง
เท่าแก่ทำไม
เออ เออแล้วไง เออเออ เออเออ
เออจ้า
เออ
จ้าจ้า
เออ
เท่าแก่ตีดื้อเท่าแก่ตี
เออ
มาแรกดื้อ
อย่าดื้ออย่าดื้อเท่าแก่นะ เรียกอาจารย์หมอเท่าแก่ อย่าดื้ออาจารย์นะอย่าดื้อนะแหมวันนี้ยิ้มหวานสวยนี่กินข้าวอิ่มนี่ท่าอารมณ์ดีใช่ใช่ไหม ฮะกี่ถาดว่าออยมันนี้
สอง
สองถาด อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีกินข้าวแล้วอิ่มอารมณ์ดี
ขึ้นไปเอาเองเออเท่าแก่ทำไม
เออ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 ก็เออเท่าแก่
เท่าแก่ทำไม
เออมานะเท่าแก่มาแล้วเท่าแก่
เท่าแก่ตี
เออเท่าแก่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเท่าแก่มาแล้ว
วันนี้นี่แต่งตัวไปไหนอะวันเนี้ย
โอ้ยทำมึงว่าไปชุบตัวแล้ว
โอ้โหแต่งตัวสวยอะเธอ วันนี้เธอรับงานให้เราไหมเรารับงานให้เธอมาหนึ่งร้อยบาทโอเคเปล่า โอเคเปล่า
ไม่ได้เรียกแต่ว่า
เพื่อน
แป้งไม่มีบนหน้าเลย
เออมานี่ก่อนนี่มานี่ก่อน
ไปไหนไม่เข้างานแล้ว
เฮ้ยรอก่อนดิผู้ใหญ่ปามา รอแป๊บนึง
ดีไม่ดี
เฮ้ย เธอฉันไม่เห็นหน้าเธอหลายวันฉันป่วยเนี่ยวันนี้ฉันรับงานให้เธอนะ ฉันรับงานให้เธอหนึ่งร้อยบาทวันนี้เอาเปล่า
เอากี่โมง
กี่โมงเดี๋ยวรอเวลาแป๊บนึงรอผู้ใหญ่มามาก่อน หนึ่งร้อยบาทเลยจากฉันเลย โอเคเปล่า โอเคเปล่า
มึงอย่าเสือกซะ
เออคนอื่นเออคนอื่นจะเสือกเขาบอกคนอื่นจะเสือก เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
มาตามทำไมวะ
เฮ้ยมานี่ก่อนที่มารับงานให้เจ้าเนี่ย เพื่อน เฮ้ยมานี่ก่อนนี่ เฮ้ยหนึ่งร้อยบาทนะเพื่อน ไม่เอาเหรอ เออไม่ได้แต่งตัวสวยอ่ะเล่นตัวด้วยอ่ะ
เห็นเจอว่าเห็นเจอ
คุยกับเขาสิ
คุยกันอยู่
เขาจะไปกรีดยางเอาคุยเขา
กินยางที่ไหน ภาคใต้
เออ
เพชรบุรี
ไปไหม
ไป ตัดอ้อยดีกว่า
เอาชอบต่อ
เพชรบูรณ์
เอามึงคุยเขาดิ มึงเรียกเขาที่รักได้เลย
มึงเขาเล่าบอกตอนไหนอยู่ไหม
สมจิตเรียกเขาที่รักเลย
ที่รัก
เออเรียกเขาที่รักเลย
พี่พี่ได้พูดจริงไหม
ที่รักเลย
มึงไม่พูดเหรอเขาเจ้าของบ้านเขาพูด
เอา มึงต้องเรียกเขาว่าที่รักที่เขาจะ
ที่รักที่รัก
เจอแต่ต้องมาเดียว
เออ
ที่รักยี่สิบสี่บาท เนาะจะให้ได้กลับบ้านกินข้าวกินข้าวอะไร
เมียเมียไม่ได้ให้ตังค์มา
เมียไม่ได้ให้ตังค์มากมันบอกสิเจ้าดูสีขาว
มึงก็บอกคนนี้ก็ที่รักเหมือนกันก็บอกไปสิ
ที่รักจะถึงแล้วเลยอีกสองอีกนาทีเดียว บอกเมียเขาไม่ให้ตังค์เขาจะกินเมีย
เขาโกหก
เขามีโอ้เขาไปเที่ยวเพราะเจ้าของบ้านเนี่ย
มีมี
มึง
ร้านเราจะไปเที่ยวกันเมืองนอก
มึงจับจูบปากเลยมึงเชื่อกูดิ
เก็บคลิปไว้ที่เสกไว้
มาเดียวต้องไปให้
เด็กที่รักดิมึงจับมือเขาไว้แน่นๆ
เราคุยกันอยู่
อะไรนะ อะไรเนี่ย
มึงจับมือเขาไว้แน่นๆดิสมจิต
เรียบร้อยให้ก็ได้
คนดีๆคอย
เด็กเรียกที่รักไปเลย
คิดดีๆอยากดูในรูปแฟนพี่บิ๊กอะ เดี๋ยวเขายังอยากได้อยู่เนาะ
เอา สรุปไอ้คนนี้จะได้
เอาแล้ว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ที่รัก
โอ้ยให้คอยบอกทำไมเอาบอก ยังไม่ได้คุยเลย
โอเค
คุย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 กับคนป้าเยอะๆไปก่อน
อืม
ที่รัก
เออ
มาเต้น จะอีกนั่นนั่นนั่นอีกนาทีเดียวเลย
ได้แล้วนะ
เดี๋ยวเมียคนไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็คุย
ตามก็ไปดิ เอาเอาตามไปมึงตามไปดิ
ตามมาสิ
เออ มึงตามไปดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตามแฟนอย่าเพิ่งมาเออ
เออ
ที่รักมาคนไหน
เออ
ไม่ตอบเขาไปพวกเราเงินเมียเพชรอยู่นี่ ที่รัก
โน่โน่คุยตรงนู้น
เอาแล้วตามมาไม่ได้มันมาเลย ก็ไม่มีตังค์เหรอไปจากอ่ะ
เออเออ
แฟนมาด้วยไหม
เออ
ขอตังค์กินข้าวหน่อยพี่ โอ้ย
อ่ะอันนี้มาเรื่องอะไรมานั่งนี่เลย
เออ
อีกยี่สิบได้ไหม ใบเดียว
เออ
มันสามสิบหกบาทเนี่ย
เออ
เออพี่ก็เลยกินข้าวไปเพื่อนกินด้วยก่อนใช่ไหมอีกยี่สิบ
เออ
ทำไมต้องใช้สี่ขาเดิน
บาทดิ มีใบเดียวที่ไหนแฟนคนไหนอ่ะ
ปวดขาเหรอ ฮะ
อืม
ผู้หญิงไง
อืม
คนไทยปะเนี่ย พม่า
ไม่เจอสมจิตหนีเลยเหรอ
เป็นยังไงเป็นไงเป็นยังไง
ยี่สิบบาท ป้าขอลอตเตอรี่ก่อน
ได้เท่าไหร่เพื่อนคิดได้เท่าไหร่เพื่อน
ได้ยี่สิบมันขาดอีกขาดยี่สิบหกบาท
ยี่สิบเอง ขายขายที่ไหน
ยี่สิบหก
ไปขออันนี้เลยผู้ใหญ่ปลาเลย ไปเออไปขอผู้ใหญ่ปลาเลยเพื่อน
เอ้ยปลาขาดยี่สิบบาทพ่อไม่ใช่ปลา
เออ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 
ไปถ่ายรูป
ขอผู้ใหญ่ปลาเลย
ไม่ถึงห้าสิบนะ
เออ ขายที่ไหนนะยี่สิบหก
ได้ไปอะไรมา
ยี่สิบหกบาทไม่ใช่เหรอ
แฟนเขานั่งอยู่
ขอผู้ใหญ่ปลาเลย
เออเออได้ต่อ
ดูปลายังไม่เปิดไก่พัน
เออเออเราคุยขอผู้ใหญ่ปลา
มันปวดขาเหรอ
รอผู้ใหญ่ปลาเลยอืม
วันนี้มันเสาร์อะไร
ใช่นี่เป็นสาวเพื่อน
เดี๋ยวอีกสามนาทีเร็วๆ
มันปวดขา
เออเออ
ไม่เป็นไรคือต้องอีกสามนาที
กี่เดือนแล้ว
เฮ้ยรอรอก่อนสิเดี๋ยวได้รออีกอีกสิบหกบาท เพื่อนรอก่อน
ขอได้ไงเขายังเปิดไม่ได้ต้องขอเจ้าป่ะเอาเจ้า
เฮ้ย
มากไหมอ่ะ
ร้อยหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวสิมันยังไม่ได้รับงานเลยรับงานให้แล้วยังไม่ทำงานให้มันจะเอาร้อยหนึ่ง
มีได้งานยัง
มายังไง
เดี๋ยวสิรับงานให้แล้วไง รับงานให้แล้วเดี๋ยวเพื่อนต้อง
ทำอะไรบ้าง
ทำงานให้ก่อน
มึงรักษา
ทำอะไร
เขาให้หนึ่งร้อย
ที่นี่ไว้ประมาณสามอาทิตย์
ก็ทำอะไร
เดี๋ยวรอก่อน
ก็หาย
อ่ะวันนี้
รอผู้ใหญ่ปลาก่อน
ไม่ได้เสียตังค์
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนดีป่ะ
แต่ไม่ได้
เออรอผู้ใหญ่ปลาก่อนมีงาน
เนี่ยผมหาอีกยี่สิบบาทเลยสามสิบบาท
อยู่ไหม
ก็บอกขอผู้ใหญ่ปลา
เออโอเค
ได้แล้ววันนี้
มัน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 มาปวดตรง
ขอผู้ใหญ่ปลาเลย
เดี๋ยวสามนาทีเรียก
ข้อเท้าเหรอ
เออเออ
ได้หกสิบแล้วนะ
เออขอผู้ใหญ่ปลาเลย
ห้าแล้วครบแล้ว
เพื่อนใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพื่อน